เธอ
โอ้ใช้ยาสีฟันจุฬาเฮิร์บต้นไม้ใช้ได้แล้วเหรอลูก
ใช่
อ๋อ ไหนไหนดูฟันต้นไม้สิสวยไหมโอ้ฟันขาวจังเลย ไหนแม่ดูฟันปลายฟ้าหน่อยสิสวยไหมคะ ไหนคนฟันสวย ตอนนี้ปลายฟ้าทำไงคะลูก ตื่นเช้ามาแปรงฟันใช่ไหมก่อนนอนก่อนนอนก็แปรงฟันใช่ไหมคะ
โอเค สปาเป็นสปา
วายไม่เอา
ที่
ไม่เอาพี่ดูฟันเฉยๆ ฟันสายฟ้าสวยไหม
ยาสีฟันตัวเธอ
วายต้นไม้ใช้จุฬาเฮิร์บเหรอ ใช้ได้แล้วเหรอ
ใช่
โอ
ยาสีฟันตัว้เธอ
ใช้จุฬาเฮิร์บนะ ไหน ไหนดูอีกทีสิไหนคนฟันสวย โอ้ฟันสวยจังเลย ไหนไหนดูฟันสายฟ้ามั่งสิฟันสวยเหมือนพี่ไหมโอ้ฟันสวยเหมือนพี่ต้องทำไงลูกต้องแปรงฟันใช่ไหมลูกอืมต้นไม้ต้องแปรงฟันใช่ไหมคะโอเค
ยาสีฟันตัวเธอ
โอ้โหเราไม่ได้สปอนเซอร์ลูกเราไม่ได้สปอนเซอร์นะเราซื้อใช้เองลูก
ซื้อตัวเธอสามสอง
โอ้โหเราต้องขอสปอนเซอร์เขาไหมเนี่ย
ซื้อตัวเธอสามสองเออถ้าเป็นฟันเนี่ยตัวเธอ
อ่าอ่า